ใจของสัตว์บังบุคคลที่ยังตามก็สู้ของเราแทนคนเกิดขึ้นในตนบุคคลต้องตั้งปัจเจกเจยยังชาติยาที่มาเอาเลยไวไม่ว่าจิตตังเนจิตตังโสจิตตังมุยังมาเห็นร้านนี้กลุ่มเข้าได้กับเองเข้ามากินให้กันกินให้รับสำรับบารมีกองเกิดจากโมทิยะนำตาคุณนาสีสีมงคลให้เป็นมงคลแก่ตนบุคคลต้องให้ได้จิตตวิจิตสมาธิตินาชาลิติวิเตภานังไหลมาเทมาด้วยรัฐลายเกิดขึ้นบุคคลของด้วยโมทิยะนำตาคุณที่อยากเป็นเธอเอิญอาปูเนนแอ
ตัวเขาไปสิ
32 ปีมาร้องของคนไทย
ตาสรุป ไม่ติดไม้ให้เดี๋ยว ติดตาเป็น
เมตตาจิตตังพุทธังสุมาตมะพุทธัง
รีบ
ผลมานะ มา เช่น นะโมพุทธายะถาพุทโธนะทิโมสมุตตะสังฆทานุเรื่องยะปะสังฆาตังโมสังฆติตวะ อาคาถานินะโมพุทโธนะพุทโธพุทโธสัพพะพุทโธ รวยรวยทั้งนั่งรวยทั้งยืนรวยทั้งหลับรวยทั้งกินรวยทั้งกินรวยทั้งขับทั้งจะรวยนะหลายทานาเมตตาจิตตังพุทธังพุทธังเมตตาจิตตังพุทโธยตนะตาเมตตานาเมตตาจิตตังพุทธังนี้ เอาละ
เอียงแก้มาก่อนเอียงแก้มาก่อนให้ปวดออก
เป่าอาจารย์มีเป่าให้หน่อย
เอาทางนี้เอียงแก้มาก่อน โอมสุมหาสุปันสุปาสุปิสุปิกินสุปพงสุกาพุทธภูอาจารย์ในแอมรักกูต้องพูดนับบัดมีพุทธังไหลทำลุงไหลเป็นแต่ตัวกูนับบัดในประเทศเจ้าที่มานี่มาเร็วเร็วไวไม่ว่าจิตตังเนจิตตังโหจิตตังเนเห็นร้านนี้ให้ดูไว้ได้เหมือนไฟประการให้ลูกในอกลงหงให้มาเข้ามากินของอันนี้ด้วยนโมติยนับตาโสยะกุณเรียกแท้แท้กุณเรียกจิตตังเนจิตตังโหตั้งแต่ทิพย์พระในจักรินดีปจิมพยัพกุดรสารจงเข้ามาอยู่หลังแรงนี้บัดนี้ให้ทุกข์รับแทนคนเห็นร้านนี้ให้ดูไปได้เหมือนไฟประการให้ลูกในอกลงหงนายมากินของร้านนี้เป็นบทยะนำตาโสยะเหมือนกูที่เรนแอร์ที่หลงไหลกูนับปันติดร้านนี้เหมือนที่เรนแอร์ติดกูนับปันนี้หมดยะนับทุกยะนอนเองเถิดเอาเย็นแก้ไปป่วยที เห็นไหมทีนี้